เพื่อนๆเคยเจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่าครับ ใช้งาน Raspberry Pi ในหลาย ๆ สถานที่ แล้วต้องมีการย้ายตัวบอร์ดไปมานะครับ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยบางสถานที่เนี่ยก็ไม่ได้มีอุปกรณ์ให้เราเชื่อมต่อใช้งานกับตัวบอร์ด Raspberry Pi เสมอไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอเมาส์คีย์บอร์ด บางที่เนี่ยก็มีแค่ตัวบอร์ด Raspberry Pi อย่างเดียวเลย ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยการใช้งานตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยก็มีอยู่ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกเนี่ยก็คือการใช้งานแบบคอมพิวเตอร์ทั่วไปแบบที่ผมบอกก็คือการเชื่อมต่อจอเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็วิธีการที่สองนั่นก็คือการใช้งานตัวบอร์ด Raspberry Pi แบบ headless ก็คือการที่ใช้งานแบบที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยไม่ได้ต่อกับอุปกรณ์ต่อพ่วงอะไรเลยนะครับ ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยก็แบ่งออกเป็น สอง รูปแบบย่อยได้อีก headless แบบที่หนึ่งเนี่ยก็คือการที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยได้มีการเกาะกับเครือข่าย network นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทาง Wi-Fi หรือว่าเสียบสาย LAN Ethernet นะครับ เราสามารถที่จะใช้อุปกรณ์อีกเครื่องหนึ่งในการรีโมทไปที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi โดยการเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการรีโมทเนี่ยเข้าไปกับเครือข่ายนั้นก่อน แล้วก็หา ไอ พี address ของตัวบอร์ด Raspberry Pi เพื่อทำการรีโมทเข้าไปนะครับ ซึ่งวิธีการนี้ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ แต่ในกรณีที่ สอง ในกรณีที่บริเวณนั้นเนี่ยไม่ได้มี LAN Ethernet หรือว่า Wi-Fi ให้ตัวบอร์ด Raspberry Pi เกาะนะครับ ตัวมันอยู่แบบ standalone เราจะมีวิธีการไหนได้บ้างที่เราจะสามารถรีโมทเข้าไป config หรือว่าใช้งานตัวบอร์ด Raspberry Pi ได้ วิธีการที่ผมจะพูดถึงนี่ก็คือการใช้งานตัว Hotspot ของตัวบอร์ด Raspberry Pi ครับ โดยปกติทั่วไปแล้วตัวบอร์ด Raspberry Pi จะไม่ได้มีการปล่อย Hotspot ออกมานะครับ เราจะต้องมีการ config ให้ตัวบอร์ดเนี่ยมันปล่อย Hotspot ออกมาก่อน เพื่อที่เราจะสามารถเกาะไปที่ Hotspot ที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi ปล่อยออกมา แล้วก็ทำการ Remote Desktop หรือว่า Remote เอส เอส เอช เพื่อไปสั่งการตัวบอร์ด Raspberry Pi ได้ตามปกติครับ ดังนั้นเราจะลองมาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถสร้าง Hotspot จากตัวบอร์ด Raspberry Pi เพื่อใช้งาน Raspberry Pi ในสถานการณ์แบบนี้ได้ยังไง หลังจากที่เราสร้าง Hotspot จากตัว Raspberry Pi เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาสร้าง Configuration portal สำหรับการใช้เป็นตัว Config Wi-Fi ให้กับตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องทำการรีโมท วี เอ็น ซี เข้าไปเพื่อเปิดหน้าตั้งค่า Wi-Fi กดเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือว่า Remote เอส เอส เอช ไปใช้คำสั่ง raspberrypi config ในการเชื่อมต่อ Wi-Fi แต่ถ้าเรามีตัว Configuration portal เนี่ย เราสามารถเข้าถึงหน้าเว็บ ยู ไอ ที่เราเขียนขึ้นมานะครับ แล้วก็กดเลือก Wi-Fi ที่ต้องการให้ตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยเกาะเพื่อทำการเชื่อมต่อ แล้วก็กรอก Password กดเชื่อมต่อได้เลย ซึ่งมันก็จะช่วยลดความซับซ้อนในการตั้งค่าให้ตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยไปเกาะกับเครือข่าย Wi-Fi นะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มความสะดวกในกรณีที่เราสร้างอุปกรณ์ขึ้นมา แล้วต้องมีการย้ายไปย้ายมาเพื่อเกาะ Wi-Fi วงใหม่ๆนะครับ ลองไปดูกันครับว่ามีวิธีการทำยังไงบ้าง ผมรับรองว่าไม่ยากและคุ้มค่าที่จะทำอย่างแน่นอนครับ โดยก่อนที่เราจะทำขั้นตอนอื่นนะครับ เราก็จะมาทำการอัปเดตตัวแพ็กเกจในตัวบอร์ดที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาทำการติดตั้งตัว ดี เอ็น เอส Mask แล้วก็ตัว Flags นะครับ ซึ่งเราจะได้มีการใช้งานในขั้นตอนถัดๆไปครับ โดยในโปรเจกต์นี้นะครับผมจะแบ่งออกเป็น สี่ ส่วน ส่วนแรกเนี่ยก็คือในส่วนของตัว Network Manager นะครับ ก็คือส่วนที่ทำการ handle ในส่วนของการสร้างตัว Hotspot ขึ้นมานะครับ จากคำสั่งนี้นะครับก็จะเป็นการสร้างตัว Hotspot โดยเรามีการตั้งชื่อตัว Connection ว่า Pi Setup Hotspot แต่ว่าตั้งชื่อตัว S S I D ว่า Pi Setup ซึ่งเป็น Wi-Fi แบบไม่มี Password แล้วก็มีการกำหนดตัว ไอ พี address ขึ้นมา อันดับต่อมาก็คือในส่วนของตัว D H C P Server นะครับ ซึ่งตัว D H C P Server เนี่ยก็มีหน้าที่แจก ไอ พี address ให้กับอุปกรณ์ที่มาต่อกับ Hotspot ของ Pi นะครับ จากก่อนหน้านี้ที่เราได้ใช้ตัว Network Manager ในการสร้างตัว Hotspot ขึ้นมานะครับ เราจะต้องมาทำการปิดตัว D N S Mask ที่มันจะ conflict กับตัว Network Manager ก่อนนะครับ ซึ่งเราก็สามารถใช้คำสั่งด้านล่างในการปิดการทำงาน แล้วก็ disable ไม่ให้มัน auto start ขึ้นมานะครับ โดยอันดับต่อมาเนี่ยเราก็จะมาทำการแก้ไข config ในส่วนของตัว D N S Mask เพื่อให้ตัว D H C P Server จ่าย ไอ พี address ให้กับอุปกรณ์ที่มาต่อกับ Hotspot ที่เราสร้างขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งเราจะกำหนด ไอ พี address ให้อยู่ในช่วง หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสี่จุดสอง จนถึง สี่จุดยี่สิบ นะครับ กด Ctrl O เพื่อ save แล้วก็กด Ctrl X ออกมานะครับ ส่วนที่ สาม ก็คือในส่วนของตัว Web App นะครับ ซึ่งเราจะใช้ตัว Flask นะครับในการสร้างขึ้นมา ซึ่งตัว Flask เนี่ยก็คือตัว Web U I นะครับที่ทำการแสดงผลนะครับว่าตัวบอร์ด Raspberry Pi ของเราเนี่ยค้นพบตัว Wi-Fi วงไหนบ้างนะครับ แล้วก็รับข้อมูลไม่ว่าจะเป็นตัว S S I D แล้วก็ Password เพื่อทำการส่งให้ตัวระบบของ Raspberry Pi เนี่ยทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่เราเลือกนะครับ โดยในอันดับแรกเนี่ยเราจะมาสร้างตัวโฟลเดอร์สำหรับเก็บตัว Configuration portal ของเรานะครับ รวมถึงตัวสคริปต์ที่จัดการตัว Hotspot ด้วย โดยในอันดับแรกเราจะมาสร้างตัว Backend ของตัว Flask ที่จะทำหน้าที่ส่งข้อมูลจากหน้าเว็บไซต์ที่เราเลือกตัว Wi-Fi แล้วก็กรอก Password ไปให้กับระบบด้านหลังที่จะทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆสามารถคัดลอกสคริปต์ที่ผมได้เขียนเตรียมไว้ให้แล้วในบทความนะครับนำมาวางในหน้านี้ได้เลย หลังจากนั้นกด Ctrl O เพื่อ save นะครับแล้วกด Ctrl X ออกมา อันดับต่อมาเนี่ยเราจะมาสร้างตัว Front End นะครับที่จะทำหน้าที่แสดงผลหน้าเว็บ U I ให้กับผู้ใช้งานในการเลือกตัว Wi-Fi แล้วก็กรอก Password นะครับ โดยผมจะสร้างตัว Directory ที่มีชื่อว่า Template ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการสร้างไฟล์ที่มีชื่อว่า index dot H T M L นะครับ และเช่นเดิมครับ เพื่อนๆสามารถไปคัดลอกตัว H T M L ตัวนี้นำมาวางได้เลย ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถไปแก้ไขตัวหน้าเว็บไซต์ ให้เป็นไปตามดีไซน์ของเพื่อนๆได้เลยนะครับ หลังจากนั้นกด Ctrl O เพื่อ save นะครับ แล้วกด Ctrl X ออกมาได้เลย และในส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือในส่วนของสคริปต์ที่ทำหน้าที่ควบคุมการเปิดปิดของตัว Hotspot นะครับ โดยเมื่อตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตัวเดิมที่เคยเชื่อมต่อได้แล้ว หรือว่ามีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ผ่านทาง Desktop หรือว่าผ่านทาง S S H หรือว่าจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านทาง Web U I ที่เราได้สร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้ทำการปิดตัว Hotspot โดยอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าเมื่อมีการ disconnect ตัว Wi-Fi เมื่อไหร่เนี่ย ตัวสคริปต์ที่เราเขียนไว้ด้วย Python เนี่ยก็จะทำการเปิดตัว Hotspot ขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับการสร้างสคริปต์เปิดปิดตัว Hotspot โดยอัตโนมัติเนี่ยผมก็จะสร้างตัวไฟล์สคริปต์ขึ้นมานะครับ โดยตั้งชื่อว่า portal manager นะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถไปคัดลอกสคริปต์ตัวนี้จาก tutorial นำมาวางได้เลยนะครับ โดยหลังจากวางลงไปแล้วเนี่ยจะมี สอง จุดให้เพื่อนๆต้องสังเกตนะครับก่อนทำการบันทึกนำไปใช้งาน ข้อแรกเนี่ยก็คือในส่วนของตัว Hotspot Connection Name นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าจำกันได้ในขั้นตอนที่ หนึ่ง ตอนที่เราสร้างตัว Hotspot ขึ้นมาโดยใช้ Network Manager เนี่ยจะมีในส่วนของ Connection Name อยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องตรงกับตัว Connection Name ที่เราได้กำหนดไว้ในขั้นตอนนั้นนะครับ อย่างในขั้นตอนนั้นเนี่ยผมได้กำหนดไว้ว่าเป็นชื่อ pi setup ขีด hotspot นะครับ และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือในส่วนของ Flask App Path นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะต้องสังเกตในส่วนของตัว directory ที่เก็บตัวไฟล์จัดการ backend ของตัว Flask นะครับ จะต้องอยู่ใน path ที่ตรงกันที่มีชื่อที่ถูกต้องนะครับ อย่างในครั้งนี้เนี่ยผมจะตั้งชื่อว่า config portal นะครับ ดังนั้นเนี่ยจะต้องแก้ path ตรงนี้ให้ถูกต้องนะครับ หลังจากตรวจสอบ สอง จุดนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถกด Ctrl O save แล้วก็ Ctrl X ออกไปได้เลยนะครับ อันดับต่อมานะครับ การที่จะให้ตัวสคริปต์ที่จัดการเปิดปิด Hotspot ของเราเนี่ยเปิดการทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อบอร์ดเปิดขึ้นมาเนี่ยเราก็จะต้องใช้ตัว systemd นะครับในการเรียกตัวสคริปต์ของเราออกมา ซึ่งเราจะต้องสร้างเป็น Service นะครับ โดยในอันดับแรกเราจะต้องสร้างไฟล์เก็บ config ของตัว Service นี้ขึ้นมานะครับ โดยใช้คำสั่ง sudo nano ไปที่ path นี้ได้เลยครับ โดยสุดท้ายเนี่ยเราจะตั้งชื่อตัว Service นี้ว่า config portal นะครับ service หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปคัดลอกตัว config จาก tutorial ของ Cytron นำมาวางได้เลยนะครับ โดยก่อนที่เราจะกด save เนี่ยก็อย่าลืมเช็คให้ดีๆนะครับว่าตัว path เนี่ยถูกต้องหรือไม่ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ อย่างก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้ทำการสร้างตัว directory ที่เก็บตัวสคริปต์นี้เนี่ยเป็นชื่อว่า config portal นะครับ ผมก็จะมาแก้ตรงในส่วนของ exec start เนี่ยให้เป็น path ที่ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นก็ตรวจสอบส่วนอื่นๆให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด Ctrl O เพื่อ save แล้วก็ Ctrl X ออกมาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการ reload ตัว systemd เพื่อเรียกใช้งานตัว service ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยใช้คำสั่ง sudo systemctl นะครับ daemon reload นะครับ แล้วก็ทำการเปิดใช้งานตัว service ที่เราได้สร้างขึ้นมาใหม่เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ทำการ reboot ตัวบอร์ดได้เลยครับ โดยจากโดยหลังจาก reboot ตัวบอร์ดครับจะสังเกตเห็นว่าบอร์ดได้เปิดตัว Hotspot ขึ้นมานะครับ โดยมี ไอ พี address ของตัวบอร์ดเองเนี่ยคือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสี่จุดหนึ่ง นะครับ อันดับต่อมาเราก็จะใช้โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เปิดการตั้งค่าแล้วก็ค้นหาตัว Hotspot นะครับ เห็นว่ามี Hotspot ที่ชื่อ Pi Setup ที่ไม่มี Password อยู่นะครับ กดเชื่อมต่อได้เลย หลังจากนั้นมาที่เบราว์เซอร์แล้วก็พิมพ์ตัว ไอ พี address ของตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับ จะพบกับหน้า config Wi-Fi แบบนี้นะครับ เราก็สามารถกดเลือกตัว Wi-Fi ที่เราต้องการให้บอร์ดเนี่ยเชื่อมต่อได้เลย ผมจะกดเลือกเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัส กด connect ได้เลยครับ เมื่อมาดูที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ย ก็จะขึ้นว่าตัว Wi-Fi เนี่ย disconnect ออกมาจากตัว Hotspot Pi Setup แล้วก็มาเชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi ที่เราได้ทำการเชื่อมต่อเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ โดยถ้าเรากลับมาดูที่โทรศัพท์มือถือเครื่องที่เราใช้ตั้งค่าเนี่ย แล้วลองสแกนดูจะเห็นว่า Hotspot ที่ชื่อว่า Pi Setup ได้หายไปแล้วนะครับ โดยเมื่อเรา restart ตัวบอร์ดนะครับ ตัวสคริปต์ที่เราเขียนไว้เนี่ยจะทำการเช็คว่าตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่เคยเชื่อมต่อก่อนหน้านี้ได้หรือเปล่า ก็คือตัว ที พี Link สอง ซี สอง ซี เมื่อสักครู่นี้นะครับ กรณีที่มันไม่สามารถเชื่อมต่อได้เนี่ย ตัว Hotspot จะกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าสามารถเชื่อมต่อได้ตามปกติเนี่ย ก็จะไม่มีการเปิด Hotspot ขึ้นมา แล้วก็ทำการเชื่อมต่อไปที่ตัว Wi-Fi ที่เคยเชื่อมต่อก่อนหน้านี้อัตโนมัติเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาทดสอบกันนะครับ โดยผมเนี่ยจะทำการปิดตัว Wi-Fi ที่บอร์ดกำลังเชื่อมต่ออยู่ตอนนี้ โดยเมื่อรอสักครู่หนึ่งนะครับ จนบอร์ดมันไม่พบกับตัว Wi-Fi เนี่ย เดี๋ยวตัว Hotspot ก็จะถูกเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ตอนนี้นะครับ ตัว Hotspot Pi Setup ก็ถูกกลับมาเปิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถเชื่อมต่อเข้าไป config Wi-Fi วงใหม่ได้นะครับ เชื่อมต่อ Pi Setup แล้วกลับไปที่หน้าเดิมนะครับ แล้วก็มาเลือก Wi-Fi วงใหม่ที่เราต้องการจะเชื่อมต่อใหม่ได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับสำหรับการทำ Hotspot แล้วก็ตัว Configuration portal บน Raspberry Pi วิธีการนี้เนี่ยจะช่วยให้เพื่อนๆใช้งาน Raspberry Pi ได้ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้ลองทำตามกันด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะมีทริคดีๆอะไรมาใช้กับ Raspberry Pi ก็อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ